สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำขนมปังลูกเกดกันค่ะ วันนี้เราใช้วิธีการนวดมือนะคะ เนื้อขนมปังวันนี้ที่ได้ก็จะเหนียวแล้วก็นุ่มค่ะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่นวดมือนะคะ ก็สามารถใช้เครื่องนวดได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันนะคะ เริ่มด้วยนะคะ แป้งขนมปังค่ะ สองร้อย กรัมนะคะ ผสมกับแป้งเค้กค่ะ ห้าสิบ กรัม แล้วก็ยีสต์นะคะ ห้า กรัม เกลือป่นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ห้าสิบห้า กรัม ทำการผสมนะคะ ให้เข้ากัน แป้งขนมปังที่ได้นะคะ จะมีรสหวานนิดนึง ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเนื้อขนมปังที่มีรสหวาน สามารถลดน้ำตาลจาก ห้าสิบห้า กรัม เหลือ สามสิบห้า กรัมได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนของของเหลวค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ วันนี้ใช้ไข่เบอร์สองค่ะ ผสมกับวิปปิ้งครีมค่ะ หกสิบ กรัม และก็ตามด้วยนมสดอีก เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่มีวิปปิ้งครีมก็สามารถเปลี่ยนเป็นนมสดทั้งหมดก็ได้ค่ะ เป็นนมสดทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมค่ะ ผสมกับไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ เมื่อเราผสมส่วนของของเหลวเข้ากันดีแล้ว ก็เทลงในส่วนผสมของแป้งเลยค่ะ ทำการคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จึงจะนำมานวดด้วยมือนะคะ อันนี้เราก็จะใช้พายยาง หรือจะใช้ตัวแผ่นตัด แผ่นพลาสติกตัดก็ได้นะคะ ทำการผสมให้เข้ากัน วันนี้เราก็จะใส่ผงอบเชยนะคะ ครึ่งช้อนชา แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นผงอบเชย สามารถลดลงก็ได้ หรือไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ พอเราใส่ผงอบเชยเสร็จเราก็จะทำการนวด นวดให้รวมกันเป็นก้อนก่อนนะคะ เราจะใช้เวลาในการนวดทั้งหมดเนี่ย ห้านาที เนื้อแป้งที่ได้นะคะ ก็จะเนียนขึ้น แล้วก็เวลาเราใส่เนย ในการนวดอีกครั้งก็จะง่าย ส่วนผสมก็จะเข้ากันง่ายกว่าการที่เราจะไม่นวดก่อนนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ถนัด หรือถ้าใช้ใครใช้เครื่องนะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปเมื่อตอนที่แป้งรวมตัวกันเป็นก้อนได้เลยค่ะ เมื่อเรานวดครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เนื้อแป้งก็จะเนียนขึ้น เราก็จะเติมเนยสดที่นิ่มตัวลงไปนะคะ เนยสดนี้เราสามารถทำเป็นเนยสดที่ละลายแล้วก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัด หรือถ้าเราจะเปลี่ยนจากเนยสดเป็นน้ำมันก็ได้นะคะ ในอัตราส่วนที่เท่ากันก็คือ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ทำการนะคะ ก็ค่อยนวดขยำเข้าไปค่ะ ให้ตัวเนยสดเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อแป้งนะคะ วิธีการนวดด้วยมือขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะใช้เวลานวดอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ การนวดนี่ก็คือขึ้นอยู่กับแรงกำลังของแต่ละคนในการนวดนะคะ วิธีการนวดแป้งที่ง่ายที่สุดก็คือนวดไปแล้วก็ฟาดไปกับตัวอ่างผสมนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยจะค่อยๆเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยติดอ่างผสมค่ะ แล้วก็ไม่ติดมือหลังจากที่เรานวดจนได้ที่นะคะ แป้งจะไม่ติดอ่างผสม แล้วก็ไม่ติดมือแล้ว เราก็จะทำการพักแป้งค่ะ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยได้ขยายโครงสร้างนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมง เราก็จะนำแป้งออกมาตัดแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ น้ำหนักของแป้งนะคะที่ได้ในวันนี้จะอยู่ประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ เราก็แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ เมื่อเราแบ่งเป็นสามส่วนแล้ว เราก็จะมาทำการรวบพลิกด้านนะคะ ให้ด้านตัวด้านหน้าของขนมปังเนี้ยค่ะ เรียบแล้วก็เนียนนะคะ ทำทั้งหมดสามก้อนนะคะ ทำให้ครบแล้วเราก็จะเอาพลาสติกค่ะ มาคลุมหน้าพักแป้งอีก สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งได้เซตตัวนะคะ แล้วก็เพื่อเวลาเรามากลิ้งแล้วแป้งจะไม่หดย้อนกลับค่ะ เป็นการช่วยให้แป้งได้คลายตัวนะคะ พอหลังจากที่เราพักแป้งนะคะ ครบ สิบห้า นาทีแล้ว เราก็จะนำแป้งนะคะ มารีดเป็นแผ่นยาวค่ะ แล้วก็ทำการโรยด้วยลูกเกดนะคะ ตัวลูกเกดอันนี้ถ้าลูกเกดแห้งและแข็งนะคะ ให้นำไปแช่น้ำอุ่นนะคะ ก่อนใช้สักประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็ทำการบีบน้ำออกนะคะ ให้แห้งนิดนึง แต่ว่าถ้าบางคนชอบลูกเกดที่ลักษณะเหนียวหนึบนะคะ อย่างลูกเกดที่ในคลิปนี้ก็คือลูกเกดจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะคะ ก็ทำการใส่ได้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ การใส่ลูกเกดก็คือแล้วแต่เราจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ทำการใส่ให้ทั่วแผ่นนะคะ แล้วก็พับเป็นสามทบ พักแป้งเอาไว้อีก สิบห้า นาทีค่ะ ทำทั้งสามชิ้นนะคะ ให้ครบทุกชิ้น แล้วก็ทำการพักแป้งได้เลยค่ะ ระหว่างที่เราทำการพักแป้งนะคะ เราก็จะนำตัวพิมพ์ค่ะ ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นพิมพ์ขนมปังนะคะ ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ นำมาทาน้ำมันนะคะ หรือว่าทาเนยขาวก็ได้ค่ะ ทาบางๆนะคะ ให้ทั่วทั้งพิมพ์ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวขนมปังเนี่ยติดเวลา นำออกจากพิมพ์นะคะ แต่ว่าอย่าทาเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแบบละลายแล้วก็หยดลงใต้พื้นเตาอบเราได้นะคะ เพราะว่าตัวพิมพ์ที่ใช้เนี่ยก็จะมีรูประมาณสามรูนะคะ น้ำมันมันก็อาจจะไหลหยดออกมาได้ เราก็ทาแค่บางๆก็พอค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งอีก สิบห้า นาทีครั้งที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งออกมารีดค่ะ รีดเป็นเป็นเส้นยาวนะคะ โดยการรีดก็คือจะเริ่มจากกึ่งกลางของตัวแป้งโดนะคะ รีดขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็จากกึ่งกลางรีดลงด้านล่างนะคะ อันนี้ความชอบลูกเกดของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบลูกเกดเยอะ ก็หลังจากรีดเป็นเส้นยาวแล้วนะคะ ก็สามารถม้วนได้เลย แต่ถ้าใครชอบลูกเกดเยอะหน่อย ก็สามารถโรยลูกเกดในขั้นตอนนี้ได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ อันนี้หลังจากที่เรารีดเป็นเส้นยาวๆแล้วนะคะ เราก็จะโรยลูกเกดลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราโรยลูกเกดลงไปแล้วนะคะ อันนี้ถ้าเราชอบหวานนะคะ สามารถโรยน้ำตาลลงไปได้อีก แต่ว่าอย่าเยอะนะคะ เดี๋ยวว่ามันจะละลายแล้วก็ไหลออกมา เราก็โรยน้ำตาลอีกเล็กน้อย เพื่อให้มีรสชาติหวานนิดๆ พอเราโรยน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการม้วน เราก็เริ่มจากการม้วนแล้วก็กดให้แน่นนะคะ ค่อยๆ อย่ารีบนะคะ ม้วนแล้วก็จับพลิกมานะคะ ม้วนกดให้แน่น ม้วนกดให้แน่นค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ตลอดทั้งเส้น ตัวแป้งโดเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ พอถึงตรงปลายของแป้งโดนะคะ เราก็จะทำการเก็บตะเข็บของตัวขนมปังค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราจะได้แป้งโดหนึ่งก้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวตะเข็บไว้อยู่ด้านล่างนะคะ ทำทุกๆก้อนนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆเรียงลงตัวในแม่พิมพ์นะคะ หลังจากที่เราทำครบทั้งสามก้อนแล้วนะคะ เราจะทำการใช้ตัวด้านหลังฝ่ามือค่ะ ทำการค่อยๆกดลงไปนะคะ ให้ตัวเนื้อแป้งโดเนี่ย พยายามให้มันเต็มพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะ หลังจากที่เรากดๆแล้วนะคะ ก็จะทำการพักแป้งประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ หรือให้แป้งเนี่ยขึ้นเป็นสองเท่า ของเราเนี่ยจะสังเกตนะคะว่าแป้งใช้ได้ก็คือจะเหลืออีกประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ก็จะถึงฝาขอบของตัวพิมพ์นะคะ เราก็จะนำไปอบได้แล้วค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเมื่อขนมปังได้พักแป้งมาถึงประมาณสักครึ่งทางนะคะ เพื่อนๆก็สามารถวอร์มเตาเตรียมรอเอาไว้ได้เลยค่ะ พอขนมขึ้นเกือบเต็มพิมพ์แล้วก็สามารถนำเข้าไปอบได้ทันทีเลยค่ะ เราจะใช้ไฟในการอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อบเวลานานประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ไฟบนไฟล่าง แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆหน้าเริ่มเกรียมก็สามารถหาฟลอยด์หรือว่าหาตัวฝาเนี่ยค่ะ มาปิดตัวหน้าขนมก็ได้นะคะ เพื่อกันไม่ให้หน้ามันไหม้ก่อนที่ขนมจะสุกค่ะ เมื่อเราอบครบเวลาแล้วนะคะ ก็นำออกจากเตา แล้วก็วันนี้เราจะทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืดค่ะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เงางามนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำออกจากพิมพ์ทันทีค่ะ เราจะไม่ทิ้งไว้ในพิมพ์ ก็เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นเหงื่อเป็นน้ำนะคะ ความร้อนมันจะค่อยๆระเหิดออกมาค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ เราก็จะได้ขนมปังลูกเกดเนื้อนุ่มๆนะคะ เอาไว้รับประทานกับกาแฟหรือว่ากับชาตอนเช้าได้แล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามนะคะ สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ และเดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะคะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade ฝากกดติดตาม Mileyhomemade ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ พบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ